ครับผมชื่อนายชินวัฒน์ สุขคีรี ชื่อเล่นชื่อบีท วันนี้จะมาเล่า เรื่องตอนประถมนะครับกับเพื่อน ตอนประถมกับเพื่อนชอบไปนา แล้วก็ไปหากระบอมกัน แล้วก็ บางครั้งก็ มีแอบขโมยมะม่วง ของคนอื่นบ้าง
เอาไปใส่ก้อย
แล้วก็ตอนที่ไปทั้งขี่จักรยานไปทั้ง วิ่งแข่งกันแล้วก็ล้มหัวเข่าแตกหมดเลย แล้วก็มีหมาไล่เกือบหนีไม่รอด แต่พอ หาเสร็จเรียบร้อยมา ทำกินด้วยกันก็อร่อยดีมีความสุขมากครับ
อืม ท้ายนี้
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ